วาร์ปเข้าอันใหม่นะครับ อ่า แบบนี้เลยทุกคน อ่า แบบนี้คือเราทำติดแล้วนะฮะทุกๆคน บอทมาแล้วครับ ป๊าบ โอ้นี่ไงทุกๆคน ไม่สามารถทำอะไรเราได้เลยครับ แบบนี้เลย
ตอนนี้ช่องพี่มีกลุ่มแล้วนะเออ ฟังเอาไว้ซะ อ๋อ ลืมบอกมีเสื้อขายด้วยนะ รีบไปซื้อกันด้วย ราคาย่อมเยาด้วย รีบไปซื้อกันซะ ลิงก์อยู่ด้านล่างนี่เอง
สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับผมนะตอนนี้อยู่กับ Evade อีกเช่นเคยครับและเราก็ยังอยู่กับซีรีส์สอนบั๊กอีกเช่นเคยทุกๆคนบอกได้เลยนะครับผมตั้งแต่ลุงนะฮะไปเล่น Pro Server แล้วนะฮะก็ลุงไปพบเจอกับบั๊กสุดมหัศจรรย์มากมันเจ๋งมากๆเลยทุกๆคนและคิดว่าอาจจะเอาไปใช้ในอนาคตด้วยนะครับผมใน map ต่างๆอะไรอย่างนี้นะฮะเขาก็น่าไม่น่าจะแก้นะครับผมเป็นเทคนิคที่เจ๋งมากถ้าทุกคนอยากรู้แล้วนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงด้วยละกันนะครับผมนะที่สำคัญที่สุดเลยคืออย่าลืมสั่งซื้อเสื้อลุงด้วยนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างเช่นกันนะครับโอเคนะครับผมเราต้องเตรียมตัวอะไรบ้างไปดูกันเลยครับสิ่งที่เราต้องเตรียมเลยนะครับผมคือ teleport นะฮะอันนี้คือหัวใจสำคัญเลยนะฮะสำหรับอ่าบั๊กนี้นะทุกๆคนและส่วนที่เราจะทำการบั๊กนะครับผมจะอยู่ใน map Garden นะครับมาดูกันว่าวิธีทำนั้นทำยังไงฮะทุกๆคน โอเคพอดีเลยเนี่ยเกิดมาอยู่ในถ้ำแล้วเราก็ลงไปข้างล่างเลยนะฮะทุกๆคน มานี่ปุ๊บนะครับผมลงมานี่นะทุกๆคน จนกระทั่งนะครับผมเราเจอรูปปั้นอ่าเทพีนะครับผมเทพีเสรีภาพ หรืออะไรสักอย่างอ่าเทพีนางฟ้าก็ได้อ่าอยู่ตรงนี้แล้วกันนะครับแล้วก็อ่าให้เรานั้นกดที่เลขสองฮะเพื่อเปิดหน้าเมนูนี้ขึ้นมาจากนั้นเราไปที่ teleport ครับปั๊บขึ้นมาแบบนี้แล้วก็กดตัว O ครับ เพื่อเป็นมุมมองบุคคลที่สาม แล้วเราก็มาชิดตรงเชือกนี้นะครับผมตรงเชือกนี้แต่เราจะไม่ปีนนะอ่าให้เรากดย่ออ่ากดย่อค้างไว้แล้วก็กดตัว R ครับผมนะเราจะเป็นอ่าหันหน้ามาแบบนี้นะครับผมแล้วเราก็กดวางได้เลย อ่าบางทีได้ไม่ได้บ้างนะทุกๆคน เห็นปะ เราสามารถวางเข้าไปได้แล้วนะฮะ อ่า พอเราได้ยินเสียงแบบเสียงเหมือนเราวางแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วเราก็จะวางอีกอันเพื่อวาร์ปเข้าไปครับ มับ อ่า แล้วเราก็กดวาร์ปเข้าไปเลย มับ เอา what the fuck ทำไม <laughs> ทำไมมันเข้าทำไมมันไม่เข้าอ่ะน้อง หรือถ้าส่วนใครที่ขี้เกียจอ่าทำบั๊กอะไรแบบยุ่งยากแบบนี้ นี่เลยให้เราไปยืน เอ เอฟ เค อยู่บนเสานี้นะครับผมยืนอยู่ตรงนี้นะฮะ คลิปเก่าก็มีสอนนะครับผมอย่าลืมไปดูด้วยนะครับ นะวิธีการขึ้นอะไรอย่างนี้โอเคเราจะมาลองบั๊กนะครับผมเราจะมาลองบั๊กใหม่กัน นะครับผมรอบนี้แหละเราต้องได้แล้วนะฮะเลขสองขึ้นมา อ่ะวาง teleport เผื่อไว้เลยนะครับ วางไว้หนึ่งตัว อ่ะจากนั้นนะครับกด R นะครับผมแล้วก็ วาง ถ้ารู้สึกว่าวางไม่ติดนะครับก็มาชิดตรงเชือกก็ได้ อ่าถ้ารู้สึกว่ามันไม่ได้ก็ถอยๆมา อ่า ประมาณนี้แบบนี้คือติดแล้ว จากนั้นเราก็วาร์ปเลยครับ What the fuck ทำไมมันไม่ได้อ่ะทุกทุกคน วางไม่ได้เฉย อ่ะอันนี้คือวางได้นะครับ เราอาจจะไม่ได้ต้องเชือกแบบนี้นะครับผมเราต้องแบบเฉียงเฉียงฝั่งขวาหน่อยนะทุกๆคน อ่าเดี๋ยวลองดูนะครับ อ่าแล้วก็ลองวาร์ปดู วาร์ปเข้าอันใหม่นะครับ อ่า แบบนี้เลยทุกคน อ่า แบบนี้คือเราทำติดแล้วนะทุกๆคนมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ อ่าแต่ถามว่าเราเดินออกได้ไหม มันก็เดินออกได้เห็นปะ อ่า แต่ถ้าจะกลับเข้าไป ก็วาร์ปแบบเดิมนะครับผมวาร์ปแบบเดิม เดี๋ยวลองปล่อยบอทให้เดินเล่นนะครับผมมาดูกันว่าบอทนั้นจะวาร์ปเข้ามาได้หรือเปล่าครับ อันนี้คือปล่อยบอทแล้วนะ อ่า บอทมาแล้วครับ ป๊าบ โอ้นี่ไงทุกๆคน ไม่สามารถทำอะไรเราได้เลยครับ แบบนี้เลยเพียงแค่เราใช้ teleport นะครับอย่างเดียวนะทุกๆคน แล้วก็ใช้เทคนิคอย่างที่ลุงสอนมานะครับก็จะได้หน้าตาแบบนี้ นะแล้วบอทก็เข้ามาไม่ได้ด้วยครับโหโคตรแจ่มเลยอ่ะทุกๆคนนะครับผมถ้าเกิดว่าเจอด่าน Garden นะครับเราใช้เทคนิคนี้ได้ นะในการยืน เอ เอฟ เค จนจบเกมนะครับ แบบนี้คือน่าจะหายห่วงแล้วนะ เมื่อกี้นี้เห็นบอทวาร์ปอยู่นะครับแต่ว่าวาร์ปเนี่ยไม่ได้มาตรงที่เรายืนอยู่นี่นะฮะ เออเขาจะไปวาร์ปตรงแบบตรงข้างนอกนะครับไม่ได้วาร์ปมาข้างในที่เราอยู่ โอเคนะครับผมก็อยู่จนจบเกมแล้วฮะ ประมาณสามนาทีจบนะครับเรียบร้อยครับผมทุกๆคน บอกเลยว่าเทคนิคนี้ใช้ได้นะครับแต่ไม่รู้ว่าแอดมินมาเห็นคลิปนี้เนี่ยนะครับผมเขาจะทำการแก้บั๊กหรือเปล่าอันนี้ก็ยังไม่รู้นะครับทุกๆคนแต่ตอนนี้คือยังสามารถทำได้อยู่นะฮะเป็นไงกันบ้างครับผมทุกๆคนครับสำหรับการสอนบั๊กด่าน Garden นะฮะทุกๆคนหวังว่าจะชื่นชอบกันนะฮะถ้าใครเนี่ยอยากให้ลุงไปทำบั๊กด่านไหนอีกเนี่ยนะครับผมอย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะทุกๆคนถ้าหากชื่นชอบอะไรยังไงนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงด้วยละกันนะครับแล้วก็อย่าลืมสั่งซื้อเสื้อลุงด้วยนะลิงก์อยู่ด้านล่างเช่นกันนะจ๊ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะลุงขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บายบายไว้เจอกันใหม่ครับผม เจอกันใหม่จ้า